แล้วลูกอย่างนี้อย่างง่ายเลยอ่ะถ้ามันเกี่ยวแบบหน้าตาหน้าอย่างเงี้ยยิ่งง่ายของมันเลย1-2มันดีดขึ้นเลย
11-8ครับตอนนี้ ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเจอปุ้ยเดินสายนะครับเดี๋ยวเจอ
โอ้บอม
ฮะ
ปุ้ยเดินสาย
โอ้
คู่นี้
ย
ฝั่งนู้น โก๋บอมครับข้าม
ใครชอบไอ้นี่ไปหลังเวทีลำวงกันดิวะ
เสิร์ฟแปรครับ ข้ามหลังเท้า ฝั่งนี้ตอมครับ ฝั่งนี้ตอมครับ ตอม เสิร์ฟแปร ข้ามหัวครับ
ต้องมีผมนั่นได้ไหม เอออ๋อตำรวจจะได้จับง่ายๆหน่อยไงพวกตะโกน3-2 3-2อ่ะ
เดี๋ยว 2-1ครับผมเดี๋ยวปุ้ย
อยากออกกล้อง เวลากองปราบลงได้ง่ายหน่อย
อันนี้ตอมครับ
โอ้นี่ลินมาหมดขวดแล้วมั้งเนี่ยแก้วเนี่ย
ตอมเดินสาย
ใครฆ่าช้า
ระวังนะเนี่ยโดนนี่ปุ๊บไอโฟนร่วงเลย
ผมก็ว่าอย่าทำใจเย็น
กระจกแตกเลย บักเลย
ไม่เอ้ยคุณเยอะ
เพราะ เอาสัญชาตญาณคนก็จะเอามือบังหน้าอยู่แล้วไง
แต่มีประกันอยู่มีประกันอยู่ มีประกันอยู่ครับเคลียร์อยู่
เหรอ
มาหาประกาศเดินสายครับ
มาหาครับแทงผิดครับจ่ายตังค์แล้วครับจ่ายตังค์ผมบอกว่าแล้วเขาเตะเซนิต
ต่อบอลมาหาไป400นะเว้ยเนี่ย บาซ่าเนี่ย ใส่จะตายกับกู ใส่เสร็จมาหาเนี่ยปะ ฮะ อะไรนะ
600มาหาเชียว
เกาไม้อะ
แต้มเท่าไหร่แล้วครับ แต้มเท่าไหร่แล้วครับแต้มเท่าไหร่แล้ว
ไอ้บอมก็เตะดีเกินในบ้านเนี่ย
เนี่ยพี่ผมว่าจะบอกพี่ว่ามันสู้กันอย่างเงี้ยมัน กีฬามีแพ้มีชนะ
เสมอข้าง
ถ้าข่อยเบิ่งเมืองทองกับชลบุรีกับบ่มันปานนี้ไหม
อันนี้มาหาครับเดี๋ยวแปลทั่วประเทศครับตอนนี้นะ
ถ่ายป๋าหน่อยครับถ่ายป๋าหน่อย
สมชายครับสมชาย
เอา3 เมตรครับ3 เมตร สมชาย สมชายให้คนเดียว คนเดียวเลยครับ
โอ้เราเลือกไปมาสันจมสันจม ไอ้นั่นนี่เลย
ไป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 
เด็กๆ2 เมตร2 เมตร ดีดีดีเฮ้ยด่าขามบ่ได้น้อง มึงบ่ได้ตีกับเสียหารเนี่ยไม่ใช่ด่าขาม
สงสัยตอมแพ้ครับ
เอาลำวงรอบนึง
เจ้าถิ่นทำอะไรดีครับตอนนี้ทำอะไรดีทุกอย่าง
กล้าเดียวกับพี่เนี่ยเสิร์ฟขนาดนี้ นานนาน ลูกก็หล่อเสิร์ฟก็ดี
กูนี่ไง กูนี่ไง
กูยังไม่ผ่านเลย
หานมีคนท่าเดียวแล้ว ผักเสือน้ำเงินนี่ละ
4-7
ซ้อมกันทุกวัน
ใช่ไหมครับ 5-7
นะครับ โอ้ถ่ายคนรอนี้
ครับครับครับสวัสดีครับ